และในวันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนผลปีศาจทุกๆตอนที่เลเวลห้าสิบจะสนุกแค่ไหนกันเนี่ยก็ต้องไปดูกันเลยดีกว่าและก็เปิดคลิปมาในตอนนี้เลยละกันมันก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องทำการบอกลาผลบากี้แล้วนะทุกคนลาก่อนนะผลบากี้ไว้เจอกันใหม่อีกครั้งและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการสุ่มผลปีศาจนั่นเองผมก็ได้ทำการเจอสูตรสูตรหนึ่งที่เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งทำการใช้ skill ผลหนึ่ง skill และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้ skill C เนี่ยอัดหน้าคนสุ่มไปเลยนี่แน่นี่แน่และก็ข้อที่สองทำการกระโดดสามครั้งและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการกระโดดสามครั้งและก็ข้อที่สามทำการวิ่งรอบคนสุ่มสามรอบและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการวิ่งรอบคนสุ่มสามรอบรอบที่หนึ่งและก็รอบที่สองและก็รอบที่สามและก็ข้อที่สี่สุ่มเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้ผลอะไรกันแต่สิ่งที่ผมนั้นได้มาแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันใช่ความจริงหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนผมดันได้ผลแรงโน้มถ่วงเฉยว่ะทุกคนเฮ้ยผลของพลเรือเอกฟูจิโทระเดี๋ยวก่อนนะได้ฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ยเออที่จริงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อสายตาตัวเองสักเท่าไหร่นะทุกคนว่าในวันนี้เนี่ยผมจะได้ผลที่มันราคาแพงๆเดี๋ยวก่อนนะมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวมาดู skill Z ของผลแรงโน้มถ่วงกันเลยดีกว่าว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหนกันเชียวแต่เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห skill Z ก็อย่างเท่ทุกคนสมแล้วที่เป็นผลของพลเรือเอกฟูจิโทระมันก็เท่เอาเรื่องไหนๆก็ไหนๆแหละในเมื่อผมมีผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการลองเอาผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยมาฟาร์มดูหน่อยละกันแต่บอกได้คำเดียวเลยว่าฟาร์มยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนและเจ้าพวกแม่สาวน้อยพวกนี้เนี่ยที่มันใช้ธนูเป็นอาวุธนะทุกคนมันก็โจมตีโคตรจะแรงเลยก็ว่าได้เดี๋ยวก่อนนะมันก็โจมตีแรงเกินและผลแรงโน้มถ่วงผมเนี่ยมันก็มีแค่ skill เดียวมันก็เลยจะฟาร์มยากนิดนึงดูดิทุกคนอาวุธเจ้าพวกนี้เนี่ยมันก็โหดใช้ได้เกินสมแล้วที่เป็นเกาะสตรีนะทุกคนแข็งแกร่งจริงๆเลยในที่สุดในตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill F หรือว่า skill เคลื่อนที่นั่นเองเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่า skill F หรือว่า skill เคลื่อนที่เนี่ยมันจะเท่แค่ไหนกันเชียวแต่เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห ผมว่ามันก็เท่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไปเลยเมฆสีทองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันเรื่องดราก้อนบอลต่างหากหลังจากที่ผมเนี่ยทำการรู้สึกว่าจุดเมื่อกี้เนี่ยมันฟาร์มยากเกินไปผมก็เลยขอทำการตัดสินใจก็มาฟาร์มกับเจ้าพวกแม่สาวน้อยนักดาบเลยละกันมาเลยเจ้าพวกแม่สาวน้อยนักดาบเจอพลังผลแรงโน้มถ่วงผมหน่อยและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้พลังผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆมาเลยเจ้าพวกแม่สาวน้อยนักดาบและก็ในที่สุดในตอนนี้นั่นเองผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill X ของผลแรงโน้มถ่วงเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหนกันเชียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะโอ้โห ทำไม skill X ของผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันเท่ได้ใจจริงๆว่าทุกคนดูดิมันก็เท่เกินถึงตอนนี้เนี่ยผมจะมีผลแรงโน้มถ่วงแต่ว่าหัวใจเธอเนี่ยทำไมมันชอบหน่วงกับผมจังโอ้โห คำคมโคตรเฉียบแต่ก็ทุกคนสำหรับผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยผมว่ามันก็ฟาร์มยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ผลสายโลเกียด้วยแต่ถึงมันจะฟาร์มยากแค่ไหนก็ช่างเถอะแต่ว่าผมก็จะสู้ไม่ถอยนะทุกคนมาลุยกันต่อเลยดีกว่าระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักหนึ่งและก็ทันใดนั้นผมก็ได้ทำการเจอกับบั๊กอะไรบางอย่างดูเหมือนว่าแม่สาวน้อยนักดาบสองคนนี้เนี่ยก็ได้ทำการขี่หัวกันซะงั้นเดี๋ยวก่อนนะบั๊กอะไรกันครับเนี่ยโคตรฮาเลยเฮ้ยมีบั๊กแบบนี้ด้วยเหรอวะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยตัดมาในตอนนี้เลยกันผมก็ทำการใช้ผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยก็บอกได้คำเดียวเลยว่าผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันก็ฟาร์มยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคนทีแรกคิดว่ามันจะฟาร์มง่ายแต่ที่ไหนได้ฟาร์มโคตรยากเลยกว่าจะขึ้นได้แต่ละเลเวลเนี่ยก็เล่นเอาซะผมเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าผมก็จะสู้ไม่ถอยและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการเร่งมือในการใช้ผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำการฟาร์มเลยละกันผมก็ทำการใช้ผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกจนในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยและผมเนี่ยก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคนไปย้ายที่ฟาร์มกันเลยดีกว่าในตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยและผมเนี่ยก็ทำการเจอกับแม่สาวน้อยที่มันถือกระบองเหล็กนะทุกคนมาเลยคิดว่ามีกระบองเหล็กและผมจะกลัวงั้นหรือผมไม่กลัวหรอกนะกระบองเหล็กผมกลัวเธอไม่รักมากกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพูดมาแล้วมันก็เศร้าอีกเหมือนเดิมผล gravity เนี่ยมันสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้และผมเนี่ยจะต้องทำการใช้ผลอะไรล่ะมันถึงจะสามารถควบคุมให้เธอกับเขาเนี่ยเลิกกันได้แต่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้อยู่ดีหลังจากที่ผมนะทุกคนทำการใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน skill C เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหนกันเชียวแต่เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยโคตรจะเท่เลยวะทุกคนเป็นท่าเรียกอุกกาบาตมันก็เท่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังจะทำการไปฟาร์มและก็ทันใดนั้นผมก็ได้ทำการเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่มาพร้อมกับผลโมจิผมก็เลยทำการใช้ผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำการเข้าไปต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้ดูมาดูกันเลยว่าศึกการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะแต่ก็นะทุกคนดูเหมือนว่าพลังชายแปลกหน้าคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้พลังผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆและมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิดไม่มีผิดนะทุกคนผมก็แพ้อีกเหมือนเดิมเดี๋ยวก่อนนะผมจะสามารถ พี วี พี ใครเนี่ยชนะได้หรือเปล่าวะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยก็เป็นได้แค่คนขี้แพ้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่อสู้ผมก็แพ้อยู่วันยังค่ำเฮ้ยโคตรเศร้าเลยหลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้ผลแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยเหลืออีกแค่สิบเวลเท่านั้นผมก็จะได้ทำการไปเปลี่ยนผลปีศาจแล้วนะทุกคนมีพบมันก็ต้องมีจากไว้เจอกันเลยผลต่อไป ผมจะได้ผลอะไรกันนะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าในที่สุดในตอนนี้นะทุกคนมันก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องทำการไปเปลี่ยนผลปีศาจแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผลปีศาจผลต่อไปผมเนี่ยผมจะได้ผลอะไรกันอยากจะรู้เหมือนกันขอผลอะไรก็ได้ที่มันฟาร์มดีๆที่เถอะเดี๋ยวไปดูกันเลยระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการขี่เรือที่จะไปทำการสุ่มผลปีศาจแต่อยู่ดีๆเกาะลับเนี่ยมันก็ทำการเกิดอยู่ต่อหน้าต่อตาผมซะงั้นเอาเดี๋ยวก่อนนะโคตรจะงงเลยว่ะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยเวลาที่ผมอยากจะเจอมันดันไม่เจอแต่เวลาที่ผมไม่อยากจะเจอมันดันเจอเฉยเลยเกาะลับอะไรกันครับเนี่ยผมก็โคตรจะงงเลยนะทุกคนอะไรของมันวะเวลาที่ผมอยากจะเจอเนี่ยมันก็ดันไม่เจอแต่เวลาที่ผมไม่อยากเจอมันดันมาเกิดอยู่ต่อหน้าต่อตาผมซะงั้นเกาะลับเนี่ยมันก็เหมือนกับความรักนั่นแหละนะทุกคนเวลาที่ผมเนี่ยอยากจะมีใครสักคนมันก็ไม่มีแต่เวลาที่ผมเนี่ยไม่อยากมีใครสักคนมันก็ไม่มีเหมือนเดิมอ้าวมันก็โคตรจะแย่เลยก็ว่าได้อยากจะมีใครสักคนแต่ก็ไม่มีเหมือนเดิมในครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่ทำการใช้สูตรอะไรทั้งสิ้นทำการกดสุ่มรัวๆไปเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจะได้ผลอะไรกันแต่สิ่งที่ผมดันได้มาแล้วก็ในครั้งนี้ผมดันได้ผลบอมเฉยนะทุกคนเออแต่อย่างแน่นอนนะทุกคนก็ไม่ได้ผลกิโลหรอวะผมว่าผลบอมเนี่ยมันก็น่าจะฟาร์มดีกว่าผลกิโลอยู่กินไปเลยละกันที่แรกนะทุกคนผมก็คิดว่าผลบอมเนี่ยมันน่าจะฟาร์มไม่ดีแต่ที่ไหนได้นะทุกคนผลบอมเนี่ยผมว่ามันก็ฟาร์มดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคนอย่างเช่น skill V เนี่ย skill V ของผลบอมนะทุกคนผมบอกได้เลยว่าเป็น skill ที่โคตรจะแรงอะทุกคน damage โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆและผมก็ทำการใช้ผลบอมเนี่ยทำการฟาร์มได้แบบชิวๆเลยก็ว่าได้สมแล้วที่เป็นผลบอมนะทุกคนถึงจะไม่ใช่ผลที่แพงแต่มันก็แรงใช้ได้แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนและก็ทันใดนั้นเนี่ยผมก็ทำการเจอกับลำแสงประหลาดดูเหมือนว่าจะมีนาฬิกาเบนเทนเนี่ยทำการตกมาจากบนท้องฟ้ายังไงก็ไม่รู้นะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเรื่องกันนะเนี่ยและก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้ผลบอมเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึงจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เป็นที่เรียบร้อยผมก็บอกได้คำเดียวเลยนะทุกคนว่าผลบอมเนี่ยมันแรงใช้ได้จริงๆนะทุกคนยิ่ง skill V ของผลบอมเนี่ยมันก็โคตรจะแรงเลยก็ว่าได้สมแล้วที่เป็นผลบอมนะทุกคนถึงราคามันจะไม่แพงแต่ความแรงเนี่ยมันโหดใช้ได้เลยในตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถเดินทางไปตบบอสได้แล้วนะทุกคนแต่ดูเหมือนว่าบอสเนี่ยมันจะโดนใครจัดการไปแล้วก็ไม่รู้นะทุกคนงั้นผมก็เลยขอทำการตัดสินใจทำการกลับไปฟาร์มรอดีกว่านะทุกคนรอให้บอสมันเกิดก่อนไว้เจอกันเลยนะบอสเจอพลังผลบอมผมแน่นอนเดี๋ยวไว้เจอกันเลยและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการใช้ผลบอมเนี่ยทำการเร่งมือในการฟาร์มเลยละกันผมก็ได้ทำการใช้ผลบอมเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกฟาร์มและก็ฟาร์มอีกผลบอมเนี่ยมันก็ฟาร์มดีเกินคาดจริงๆสมแล้วนะทุกคนที่เป็นผลบอมในตอนนี้เนี่ยมันก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องทำการมาใส่เดี่ยวกับบอสแล้วนะทุกคนและผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการใช้ skill V เนี่ยทำการเปิดบอสไปก่อนเลยนี่เนี่ยอาจระเบิดไปหนึ่งทีมาเลยบอสกอสตีแกจะโหดแค่ไหนกันเชียวและจะสามารถชนะผลบอมผมได้หรือเปล่าและผมเนี่ยก็ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกแต่ว่าบอสกอสตีนะทุกคนมันก็โหดเอาเรื่องมาทุกคนและเลือดมันก็โคตรจะเยอะเลยและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดโอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยบอสกอสตีโหดเอาเรื่องจริงๆเลย หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาต่อสู้กับบอสแบบนี้ไปสักพักหนึ่งและก็ในตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าบอสเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการปิดฉากบอสไปเลยละกัน ลาก่อนนะบอส กว่าจะชนะได้เนี่ยโอ้โห ก็เล่นเอาซะผมเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เลือดบอสมันก็ถึกเกิน และผมก็สามารถชนะได้สักที ลาก่อนนะบอส หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้ผลบอมเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดในตอนนี้ ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นที่เรียบร้อย ผมก็บอกได้เลยนะทุกคนว่าผลบอมเนี่ยอย่าไปดูถูกมันนะเฮ้ย ฟาร์มโคตรจะดีเลยก็ว่าได้ ผมยอมรับตรงๆเลยว่าผลบอมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผลที่ผมว่ามันน่าจะเป็นผลที่ฟาร์มโคตรดีอะทุกคน ฟาร์มดีจริงๆเลย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ